สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วาสนาใช่ไหม
วาสนาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อคล้องกับผมเลยครับ
ชื่อคล้องกับผมเลยครับ
ค่ะ
ผมชื่อว่าอำนาจ
ผมชื่อว่าอำนาจ
เป็นลูกของคุณพระอำนวย
เป็นลูกของคุณพระอำนวย
อำนวยหัวข้า
อำนวยหัวคะเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
คุณมีแฟนหรือยังครับ
คุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังหรอกค่ะ
อะไร
เขาเรียกการจีบผู้หญิง
ต้องถามด้วยเหรอ
มันดูน่ารัก
ทุเรศ
เอาถามให้คุณมีแฟนหรือยังครับ
คุณมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
แรงกว่าฉันอีก ไม่มีแฟนเหรอครับ
ไม่มีแฟนเหรอครับ
แล้วขอถามอีกอย่างหนึ่ง
ขอถามอย่างหนึ่ง
คุณคิดว่าผมหล่อไหมครับ
คุณคิดว่าผมหล่อไหมครับ
หล่อค่ะ
อะไรวะ คุณไม่มีแฟน
คุณไม่มีแฟน
ผมไม่มีแฟน
ผมไม่มีใคร
เอาอย่างนี้ไหม
เอาอย่างนี้ไหม
เราสองคน
เราสองคน
มารักกันไหม
มารักกันไหม
ถ้าเกิดว่าคุณคบกับผม
ถ้าหากคุณคบกับผม
คุณไม่ต้องกลัวอด
คุณไม่ต้องกลัวอด
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ชามเขียวคำเช้าชามขาวค่ำค่ำ อีกทีชามเขียวคำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ชามเขียวข้าวฟ้าข้าวขาวข้าวมั่ม
พูดให้มันเหมือนนี่
มึงยากไปแล้วมึงยากไปแล้ว
เอางี้แล้วกันครับ
เอาง่ายๆเอาง่าย
เอางี้แล้วกันครับ
เอางี้แล้วกันครับ
เดี๋ยวผมพาคุณ
เดี๋ยวผมพาคุณ
ไปทำบุญที่วัด
ไปทำบุญที่วัด
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูเบสเย็นปิดประตูโบสถ์ อ๋อ ยาก
เอางี้แล้วกัน
เอางี้แล้วกัน
คุณไปกับผมไหม
คุณไปกับผมไหม
เดี๋ยวผมจะพาคุณเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาคุณเนี่ย
ไปรู้จัก
ไปรู้จักกับญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่ อาผมมีสองคน
ผมมีสองคน
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียรีอาเลีย ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาเฮียหลี
อาเฮียรี
อาลีเฮีย
อาเลีย
อย่าไปเลียที่อาลีเฮีย
อะไรเอาใหม่ดิ
อาเฮียลีอาลีเฮีย
อาเฮียรีอาลีเฮีย เกือบไป
ยายผมก็มีสองคน
ยายก็มีสองคนได้ญาติเยอะเหลือเกิน
ยายผมมีสองคนครับ
ยายมีสองคนครับ
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันนี้คืนดีหอยยายมีกับหมียายมอย
กัดหมา
เอ๊ะ มีเกี่ยวกับหมา
อะไรเนี่ย
ยายมีเลี้ยงหอย ยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย
ยายมอยเลี้ยงหมียายหมีเลี้ยงหอย วันดียืน
กูว่ากัดกันมั่วแน่เลย
เอาใหม่ดิ
ยายมีเลี้ยงหอย
เร็วๆ
ยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกัดหมียายมอย มียายมีก่อน
ยายมีนะ
ยายมีก่อน
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคือดีหอยยายมีกัดเหลือหวียายมอย
ไม่เกี่ยวอะไรกับหมีวะ คุณเป็นคนชอบสัตว์ไหมครับ
อุ้ยคุณเป็นคนชอบสัตว์ไหมครับ
<laughs> ก็ชอบอยู่ค่ะ
อ๋อ
บ้านผมเลี้ยงสัตว์
บ้านผมเลี้ยงสัตว์
ผมเลี้ยงหมูกับเลี้ยงหมี
ผมเลี้ยงหมูกับเลี้ยงหมี
โอ้
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
กัดหมาแน่
หมีข้างหมูกับหมีหมาไม่เกี่ยว เอ้า
เอาหมีไปยืน
เอาหมู
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูวันดีคืนดูหูหมูหูหมีหูหมีหูหมู อ๋อ
หายไปทอดกบ
เอาไป
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหางหมีมาแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีหมูหมีหมีหมูหมู
ไม่มั่วไปหมด
มีหมูกับหมี
เอางี้แล้วกันนะครับ
เอางี้แล้วกันนะ
ผมจะไม่พูดอ้อมค้อม
ผมจะไม่พูดอ้อมค้อม
ฟังความในใจของผม
ฟังความในใจของผม
อ่ะพูดเองเลย
อ่ะพูดเองเลย
ใครพูดคะ
ไม่ใช่หมายถึงให้ท่านนะพูดเองเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ท่านเนี่ยพูดเองเลย
ไม่ได้พูดค่ะ
ท่านนะพูดไม่เกี่ยวกับเขา
ท่านนะพูดไม่เกี่ยวกับเขา
ท่านนะ
ท่านนะ
มึงอะ
มึงนะ
มึงอะพูด
มึงอะพูด
มึงไอ้ควาย
มึงนั่นแหละไอ้ควาย
มึงพูดเลย
มึงพูดเลย
มึงโง่มาก
มึงโง่มากเหรอ
มึงเตะแม่ง
มึงเตะแม่ง
ไปเตะเขาทำไมอะ
อะไรของมึงน่ะ
ไปเตะเขาทำไม
มึงไม่บอกกูเลยอะ
ก็ผมบอกให้ท่านพูดเองหมายถึงให้ท่านพูดของท่านเองไม่ต้องฟังผม
โอ้โหมึงบ้าหรือเปล่า
แป๊บเดียวจะไปเตะเขาซะแล้ว
เกือบแล้วไง มึงไม่ต้องเลยกูเอง
มันแป๊บนึงครับขอแป๊บนึงครับท่าน ถ้าเกิดท่านเอาคนนี้แล้ว อีกตัวน้องผมขอได้ไหม
กูยังต้องคิดอีกเหรอ
ไม่ให้เหรอ
เข้าไปเลย
โอเค เดี๋ยวมานั่งกับพี่
คุณวัฒนาครับ
ค่ะ
ผมมีความในใจอยากจะบอก ว่า อาเฮียหลี
ไม่มี
ไม่มี